เอากันบวกกันนะเอา inverse กันบวกก่อนหมดเลยนะลบ4ส่วน5ลบ square root 2เอาลบ หย่อนลงไปใส่ มันก็เลยกลายเป็นลบ1 บวก
บวก
root 2ส่วน2ลบหย่อนใส่เนี่ยให้มองว่ามันมีวงเล็บหุ้มอยู่ และลบก็คือไปแจกทุกตัว เพราะฉะนั้นข้อ6มันก็กลายเป็น ลบรูท2บวก1ส่วน2ทีนี้บางคนเขาบอกว่าเขามองรวดเดียวเลยบางคนเราอยากจะไปเห็น choice ไม่เป็นหน้าตานี้ choice อาจจะเป็น1ลบรูท2ส่วน2ได้ไหม กลับกันซะเลย ได้ตัวนี้ งงเหรอ งงไหม อ่ะตัวนี้ ครูมี2ลบ3 2ลบ3เท่ากับลบ3บวก2ป่ะ
เท่า
ใช่ไหมเพราะนั้นตัวนี้ครูแค่สลับที่เอาบวก1อยู่ข้างหน้า แล้วเอาลบรูท2มาอยู่ข้างหลังมันก็เป็น1ลบรูท2คือตอนนี้เราเห็นอะไรบางอย่างเราต้องเริ่มสลับกันได้แล้วอ๋อย เดี๋ยวก่อนนะ x ลบ y มันก็คือ ถ้าเอาลบออกมาอยู่ข้างนอกก็เป็น y ลบ x เนี่ยตัวเนี้ยต้องเก่งเริ่มเก่งแล้ว งงไหม เอาลบเข้าไปแจกถูกไหม ลบเข้าไปแจกก็จะกลายเป็นคงเดิมทีนี้ไอ้ภาพของข้อนี้มันคืออันนี้ทำไปทำมาเดี๋ยวทำให้งงข้อนี้ใหม่เอาใหม่ย้อนอีกทีหนึ่ง เราทำเอาลบเข้าไปใส่มันจะกลายเป็นลบรูท2บวก1ถูกไหมเมื่อทำเสร็จเราบอกว่าถ้างั้นก็ขอกลับอีกที่อีกทีกันเป็น1ลบ สลับที่กัน ยกทั้งลบรูท2ไปอยู่ข้างหลังยกบวก1มาอยู่ข้างหน้าแล้วก็ส่วน2อันนี้คือ inverse ของการบวก inverse การคูณตัวนี้5ส่วน
สี่
4จบกันไป1ส่วนรูท2ดูดีนะพอเจอ choice เขาไม่ตอบ1ส่วนรูท2เขาเอารูท2คูณเข้าไปทั้งเศษทั้งส่วน มันจะกลายเป็นรูท 2 ส่วน2ข้างล่าง
ส่วนสอง
กลายเป็นภาพนี้ Inverse การคูณของตัวนี้ก็จะกลายเป็น2ส่วน1ลบ root 2ถูกไหมครับ ทีนี้พอเจอ choice เขาไม่ตอบตัวนี้ choice เขาทำอย่างนี้2ส่วน1ลบ root 2เขาบอกข้างล่างเป็นติดกลนติดตรงนี้เขาไม่ตอบเขาทำเป็น เขาเอา1บวก root 2คูณเข้าไปทั้งเศษทั้งส่วน ที่ตัวเหมือนกันตรงนี้แต่กลับเครื่องหมาย พอคูณกันเสร็จมันจะกลายเป็นว่า ข้างบน2คูณ1ก็เอา2ไปก่อน2 1บวก root 2นะ ส่วนข้างล่าง a ลบ b คูณกับ a บวก b มันก็เลยกลายเป็น a กำลังสองก็คือ1กำลังสองลบหลังกำลังสอง b กำลังสอง
ก็รูทสอง
root 2กำลังสองก็คือได้2ก็คือได้2ธรรมดา ก็คือ1กำลังสองจริงๆ1กำลังสองก็คือ1มันก็คือได้1ลบ
ลบสอง
2ธรรมดา1ลบ2ธรรมดาได้ลบ1เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็กลายเป็นลบ2ของ1บวก root 2คูณถ้าคูณให้จบก็จะกลายเป็นเอาลบ2เข้าไปคูณข้างในก็กลายเป็น
ลบสอง
ลบ2ลบ2 root 2ก็จะเป็นคำตอบข้อนี้ ไอ้หน้าตาตัวนี้แหละมันก็คือหน้าตาของ ตัวนี้ inverse ของตัวนี้ ดูสิหน้าตาไม่เห็นเหมือนกันเลย แต่เจอ choice อาจจะเป็นภาพนี้ คือในข้อนี้มันจะถาม2อย่างคือว่า รู้จัก concept ของ inverse การคูณไหมก็คือกลับเศษเป็นส่วนธรรมดาถ้าพอกลับเศษเป็นส่วนปุ๊บมันไปติดสภาพของการติดกลน square root อยู่ข้างล่างก็เลยต้องเคลียร์มันอีกทีหนึ่ง
เราเอาหนึ่งจากข้างล่างเอาลบหนึ่งจากข้างล่างขึ้นไปคูณเหรอคะ
อะไรนะ
ตรงนี้มันจะเหลือลบหนึ่ง
ใช่
แล้วก็เอาลบขึ้นไป
เอาลบหนึ่งเข้าไปแปะข้างบนไปเลยค้างไม่มีปัญหาไม่มีผลทางข้างล่างไม่ดีอะไรก็คือเอาลบหนึ่งไปเอาลบหนึ่งย้ายไปแปะอยู่กับหน้า2แทน วงตรงนี้ใช่ไหมตรงนี้จังหวะตรงนี้มันได้ลบหนึ่ง ถูกไหม ลบหนึ่งเนี่ยก็เลยย้ายขึ้นไปแปะอยู่ข้างหน้าเลข2ได้ อ่ะจะจดก่อนไหม
เดี๋ยวขอดูก่อน